สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะพัสดุที่เราสั่งมาอีกแล้วนะคะ ซึ่งเราขอไม่เปิดด้านที่เป็นชื่อที่อยู่นะคะ เพราะว่าอันนี้เราสั่งมาเองเหมือนเดิมเนาะ เพราะแบบช่องเรามันไม่ดังไงทุกคน ก็เลยไม่มีใครดูนะคะ นี่เป็นสกอตเทปแบบนี้ เราจะต้องตัดหรืออะไร อืมแกะได้นี่ โอ้ มา แกะได้ อ้าว ไม่นะ มันขาดขาดนี่ คือแบบไม่เคยไม่ขาดเลย เวลาแกะของคือแบบ เป็นอย่างนี้ประจำ มา เรามาดูข้างในกันเลย ชวิง นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวระวังส่องไว้ก่อน นี่นะคะก็จะมีเทปติดไว้อย่างนี้ แล้วก็ดูข้างหลัง ก็คือห่อมาหนาแน่นดีนะคะ นี่เนาะ เรามาดูกันนะคะว่าในนี้จะมีอะไร ขอตั้งเป็นมุมนี้ก็แล้วกันนะคะ มันจะได้แบบสูงหน่อยเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนโต๊ะนะคะ เครื่องเขียนของเรา คลิปอื่นนะคะ เราจะไปเขียนบนโต๊ะเครื่องแป้งเนาะ นี่มาแกะกันเลย เปลี่ยนกรรไกรอีกแล้ว ตอนแรกๆจะเป็นกรรไกรสีชมพูนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้ว เพราะสีชมพูอยู่ข้างล่างเนาะ ไม่ได้เอามา อืม เราก็จะบีบ ชุบ พารา ฟึบ เรารู้นะคะว่ามีอะไรบ้าง ของที่เราจะเจออย่างแรกก็คือนี่ <laughs> เป็นโพสเหมือนแบบเป็นกระดาษโน้ต นี้นะคะ ซึ่งสิ่งที่เราจะทำ ก็คือ อย่างนี้ โอเค สวยมาก มันสวยขึ้นไหม ไม่รู้ มา คือห่อมาแบบหนาด้วย โอเคเลย ในเรื่องนั่นเกิดห่อนะคะ นี่เนาะ เรามาดูกันของชิ้นใหญ่กันก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ ข้างในก็จะมีสองแผ่นแบบนี้นะคะ ร้านนี้เราเคยสั่งไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ แต่ว่านี่ไงนี่ไงเราจำได้ว่าเขาเอามาตัดอยู่ อีกครึ่งหนึ่งเขาก็เอามาให้พี่นะคะ ไม่ใช่ให้พี่สิ คือรุ่นเดียวกันนั่นแหละ อืม เป็นเพื่อนในหมู่บ้านนะคะ นี่เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นสติกเกอร์ คือแบบมองอย่างนี้มันจะเหมือนเนื้อกระดาษเนาะ ว่าแบบมันเหมือนแบบเป็นกระดาษที่แบบ เอิมเป็นยังไงคล้ายๆเนื้อเทปอะเออ แต่ความจริงมันเป็นแบบเนื้ออย่างเงี้ยเลย กันน้ำเลยนะคะอย่างงี้ แล้วคือตอนลอกนะคะ จะไม่มีรอยขาวๆ จะเป็นไดคัตในอย่างนี้นะคะ คือมันสวยมาก อันนี้นะคะเราซื้อมาแพ็คละ เท่าไหร่นะแป๊บนึง อ๋อ อันนี้นะคะเราซื้อมาแพ็คละยี่สิบเก้าบาทนะคะ ได้สองแผ่น โอ้ my god คุ้มมากๆเลย นี่นะครับ เราควรเก็บไว้ไหนดี วางไว้ก่อนเนาะ อืม อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ที่เราสั่งมานะคะอืม น่ารักมากๆ ก็จะเป็นสติกเกอร์แผ่นอย่างนี้ อันนี้แผ่นละสิบห้าบาทนะคะ เป็นสติกเกอร์ไดคัตในเหมือนกัน โอ้ย เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้เลยกันน้ำนะคะ แล้วก็สามารถนำไปทำเป็นเคสโทรศัพท์ได้อีก นี่เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันทีละลายนะคะ ลายแรกก็จะเป็นน้องหมี อย่างนี้ ลายที่สองก็จะเป็นเหมือนแบบสดใสนิดนึง ลายที่สาม อืม ลายที่สี่ อุ้ย ลายที่ห้า ลายที่หก ลายที่เจ็ด ลายที่เจ็ดคือแบบของเยอะมาก ตรงข้ามกับแบบอันที่หนึ่งเลยดูสิ และคือมันไดคัตหมดนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างนี้ก็ไดคัตนะ คือแบบไดคัตหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือไดคัต ความจิ๋วหลิวอะเนาะ นี่ โอเค แล้วเราก็จะมาดูชิ้นต่อไป อันนี้จะเป็นตารางออมเงินนะคะ ที่เราสั่งมา อันนี้แผ่นละสิบบาทนะคะ ก็จะมีแบบหนึ่งพันบาท อย่างนี้ แล้วก็จะเป็นห้าร้อยบาท อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบ สามพันบาท คือเหมือน แล้วก็อันนี้เป็นสองพันบาท นี่นะคะ รายละเอียดก็คือมีเป้าหมายเริ่มต้นนะคะ แล้วก็สิ้นสุดเนาะ แล้วก็เก็บเงินครบจะได้ทั้งหมด สองพัน บาทนี่นะคะ เราสั่งมา คือมันไม่มีแบบ สี่พัน นะคะ คือเอาจริงก็มีแหละ แต่ว่าร้านมันหมดนะคะ ก็เลยสั่งแบบ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน แล้วก็ ห้าพัน ไปเลย กระโดดข้ามไปนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็อันนี้เขาสั่งให้พี่ในหมู่บ้านนะคะ เป็นแบบ ห้าร้อย บาท คือแบบเล็กสุดเลย แต่คือแบบเนี้ยมันยังมีแบบ ห้าร้อย นะคะ คือมันมีไซส์ ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น แล้วก็มีแบบ สามหมื่น ด้วยนะคะ เยอะสุดเนาะ คือแบบ สามหมื่น คือแบบช่องแบบเยอะมาก มีแบบ สองร้อย มี สามร้อย มี สี่ร้อย อะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่งเราก็จะเก็บให้ครบทั้งหมดนี่เพื่อเอาไปซื้อ iPad นะคะ แต่ว่าถามว่าน่าจะเก็บได้ไหมก็ไม่น่าจะไม่นะคะ เพราะว่าแบบคนที่ฟุ่มเฟือยมาก ดูจากการซื้อของนะคะ นี่อันนี้เป็นโดเรมอน ห้าร้อย บาทเอง มาดูกันของที่สำคัญนะคะอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะคะ เป็นแบบแผ่นๆเนาะ อันนี้ละขายเป็นแผ่นหนึ่งก็จะมีสองอันนะของอยู่ข้างหลัง ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือจะเป็นแบบเดียวกันกับอันนี้ที่เราซื้อแยกมานะคะ ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบเดียวกันนะคะ เพราะว่าทางร้านนะคะมีขายทั้งแบบนี้แล้วก็แบบนี้ด้วยนะคะ คือถ้าเป็นแบบนี้เราก็สามารถว่าแบบเฮ้ยอันนี้น่ารักเราอยากซื้อซ้ำมาอันนึงเอาไว้เก็บอันนึงเอาไว้ใช้นะคะ ก็จะทำนิสัยเหมือนเรานะคะ ก็คือในหนึ่งแพ็คเนี่ยก็ยังมีสองแผ่นเหมือนเดิมนะ นี่นะคะในนี้ก็จะมีลายอย่างนี้ซึ่งอันข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นอันนี้เดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดูเนาะ เนาะชวิงในนี้ก็จะมีสองแผ่นอย่างนี้ ซึ่งก็จะมีลายในนี้ด้วยนะคะ เผื่อแบบบางอันที่เราชอบนะคะ เราก็จะสั่งเพิ่มมา แบบอันไหนที่เราคิดว่าแบบเราใช้เยอะแน่ๆนะคะ เช่นอันนี้ที่เราคิดว่าเราใช้เยอะแน่ๆ ก็จะสองแผ่นนี้ ไม่สองแผ่นสามแผ่นนี้คือแบบมันน่ารักมากๆเลยอย่างนี้ ส่วนอันอื่นก็อันนี้เป็นข้อความเข้าขอโทษด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็ยี่สิบเก้าบาท <laughs> เอ้ย เดี๋ยวนะ ยี่สิบเก้าหรือห้าเก้าวะ จำไม่ได้ เออ นั่นแหละ เราบอกไปก่อนแล้วเนาะ หมดแล้วนะคะก็ของวันนี้ รวมบิลหมดนี่นะคะ เราหมดไปไม่รู้กี่บาทจำไม่ได้ แต่ส่งฟรีนะคะร้านนี้ ร้านนี้มีนัดรับด้วยนะคะ แม่ค้าก็น่ารักแล้วก็คุยเป็นมิตรมาก แถมลดราคาให้เราด้วย เช่นพวกแบบสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย แม่ค้าก็ลดให้แบบ ลดให้เออสมมติว่ามันมีเศษมาอะไรอย่างเงี้ย แม่ค้าก็จะลดให้นะคะ แล้วก็ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ หมดนี่เนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปติด อย่าลืมไปซื้อของร้านนี้กันด้วยนะคะ แต่ว่าแบบ คือถ้าเราจะต่อเป็นนะคะ เราก็อยากจะแบบช่วยนะคะร้านมากๆเลย แต่ว่าเราขอโทษจริงๆที่เราตัดต่อไม่เป็นนะคะ ก็คือแบบเราขอโทษจริงๆนะคะ ก็คือตอนนี้เราก็ยังไม่มีผู้ติดตามนะคะ เพราะว่าเรายังตัดต่อไม่เป็น แล้วก็ยังทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วก็ขอโทษในมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ